สวัสดีครับ ผมเปรมธนทรัพย์ Channel มื้อนี้จะพามากินตำบักหุ่งแล้วก็ลูกชิ้นแดงคือเก่าแล้วก็บะหมี่ ฮู้บ่ตอนนี้เวลาเท่าใด 4 เอ้ย 5 ทุ่ม กำลังเฮ็ดภารกิจแล้วครับพี่น้อง หิวข้าวบ่ทันได้กินข้าวแลงอยู่ มามากินนำกันครับแซ่บๆนำกัน จักสิกินอิหยังดี ส้มตำ นี่ส้มตำแล้วก็บะหมี่ บะหมี่นี่ซื้อในไอ้นี่เด้เซเว่นเด้นี่
Okay.
มันบ่มีขนมจีนเนาะเอาบะหมี่นี่แหละเห็นบ่เห็นส้มตำบ่ นี่ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดนี้มา นี่ครับ บะหมี่ มามาลองชิมเบิ่งนี่ข้าวเหนียวเฮามีห่อหนึ่ง ชิมส้มตำก่อนเลย ส่วง ลูกชิ้นแดงนี่ มักส่วนตัวเลยครับ ลูกชิ้นแดง มันเข้ากันบ่เนาะ บะหมี่กับส้มตำนี่ <laughs> ผมก็กินไปทั่วนะผมก็ได้ ส่วนมากมีแต่ขนมจีนบ่ครับ นี่ล่ะ เข้าท่าอยู่พี่น้องเอ้ย เข้าท่าอยู่ครับ แซ่บ ผสมกันไปเบิดน้ำจิ้ม ลูกชิ้นแล้วก็ น้ำปลาร้าส้มตำบะหมี่บ่มีแมทกันเลยครับ ผักเฮาก็มีส่ำนี้ล่ะ กินตอน 5 ทุ่ม สินอนตอนใดบัดนี้ ทั้งมือทั้งช้อนเด้อครับ ไปลองกินเบิ่งเด้อพี่น้อง ผมก็ว่ามันเข้ากันอยู่เด้ บะหมี่กับตำบักหุ่งนี่ ลองใช้มือ มา กินผู้เดียวอีกแล้ว ส้มตำ เขาเจ้าว่ากินหลายๆ คนสิแซ่บเด้ แต่ว่ากินผู้เดียวดึกๆ ลองเบิ่งครับ แซ่บคือกันครับ หมูแดง จ้ำน้ำพี่น้อง ส้มตำก็นัวดี ส้มตำอีหลี สีบ้านเฮาเลย โอ้ เผ็ดตัวละ นี่ เฮาลองมากินแบบว่าสูตรขนมจีน <laughs> อันเส้นบะหมี่นี่ที่จริงแล้วมันมีไข่เด้ครับ กินหลายก็อ้วนเด้ครับ เขาเฮ็ดมาจากไข่เหลืองนะ แม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดจากไข่เหลืองเนาะ มื้อหน้าสิลวกเส้นมาม่าใส่กินดอก โอ้ ผ่านเลย ว่าแม่นสิบ่เข้ากันเนาะ เข้าเสย <laughs> เผ็ด เผ็ดพี่น้อง มี หมูกรอบ อื้อหือ เผ็ดมาก เผ็ดมากครับพี่น้อง มา สุดท้าย สุดท้ายคือท้ายสุด โอเคพี่น้อง จั่งใดก็ฝากขอบคุณคนที่กดซับ แล้วก็คนที่เบิ่งคลิปกินก้อยกินลาบไปเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้เอาส่ำนี้ล่ะ จั่งใดก็ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เปรมธนทรัพย์ Channel ด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ